สวัสดีครับ ผมwinjaidee DIY คลิปนี้นี่จะมาแก้ปัญหานะ น้ำหยดนี่ที่ใต้แอร์ตรงนี้นะครับผมนะ น้ำมาจากไหน น้ำมาจากนี่ความชื้นในอากาศนะครับผมไปเกาะความเย็นนี่ตามครีบต่างๆนะครับผมนี่ที่เขาทำความเย็นนะครับผมแล้วน้ำก็นี่หยดเขาจะมีรางรับอยู่ข้างในนะครับผมนะ แล้วเขาก็ ส่งนี่ตามท่อน้ำทิ้งนะนี่ในนี้นะครับผมแล้วไปทิ้งด้านนอกนะ ปัญหาที่เกิดจากน้ำหยดหน้าใต้แอร์ตรงนี้ เพราะว่า ท่อน้ำทิ้งนี่ครับผมเขาอุดตันนะฮะพอเขาอุดตันนะเขาก็ไปทิ้งไม่ได้ น้ำก็จะล้นนะนี่รางรับ น้ำตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะ มีอุปกรณ์นะที่ช่วยนี่ทำความสะอาดนี่ท่อน้ำทิ้งนี่ให้สะอาดนะครับผมนะ น้ำจะได้ระบายทิ้งออกไปได้นะ ปัญหาตรงนี้ก็จะแก้ไขได้นะครับผมนะ โดยไม่ต้องถอดอะไรเลยนะ เดี๋ยวผมนี่ไปทำอุปกรณ์นี่ทำความสะอาดนะ ท่อน้ำทิ้งกันก่อนนะครับผม มาเริ่มทำอุปกรณ์นะที่ทำความสะอาดเนี่ยนะนี่คือท่อน้ำทิ้งก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมนะนี่นะนี่นะ พอน้ำทิ้งนะครับผมนะเขาจะมีฝุ่นนะครับผม แล้วก็นี่นะส่วนมากนี่เขาจะมาอุดตันตรงนี้นะครับผมนะเมื่อน้ำก็จะเริ่มอุดตันตรงนี้นะ มันจะเกิดเป็นตะไคร่นะครับเนี่ยมันจะเป็น วุ้นๆก่อนนะพอวุ้นๆไม่ว่าจะเป็นเศษผงอะไรเขาจะมาเริ่มอุดตันพออุดตันน้ำระบายไม่ได้นะ น้ำก็จะไปล้นนี่ที่ รางรับน้ำนะในแอร์นะครับผมแล้วก็ทำให้น้ำหยดนะในตัวแอร์กันได้นะครับผมผมจะทำอุปกรณ์นะนี่เพื่อ นะนี่โอเคนี่ผมนี่นะผมใช้เครื่องดูดฝุ่นด้วยนะนี่เดี๋ยวถอดปากออกไปก่อนนะนี่เดี๋ยวผมจะใช้เครื่องดูดฝุ่นแบบนี้นะครับผมนะนี่ดูด นะ ดูดสิ่งสกปรกนะที่อยู่ในท่อนี้นะเดี๋ยวต้องทำอุปกรณ์นี่เพื่อต่อเชื่อมให้พอดีกันก่อนนะครับผม อุปกรณ์นี่นะนี่ ต่อท่อนะครับผมนี่ระหว่าง เครื่องดูดฝุ่นนะนี่ กับท่อนะนี่ ที่จะนำไปดูดสิ่งสกปรกนะในท่อน้ำทิ้งกันนี่ผมได้แล้วนะครับผมนะนี่นะนี่ ต้องใช้ท่อนี่นะขนาด1 นิ้วนะครับผมนะนี่นะนี่เดี๋ยวสวมแบบนี้นะครับผมนี่ จุดนี้ก็จะต่อเชื่อมกันแบบนี้ได้นะครับโอเคนะเดี๋ยวใส่กาวให้เรียบร้อยก่อน เมื่อได้จุดต่อเชื่อมนะนี่นะนี่ ท่อ1 นิ้วนี่นะ นี่กับปากดูดนี่ของเครื่องดูดฝุ่นนะเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะนี่ เดี๋ยวจะต่อ3ทางแบบนี้นะครับนี่ แล้วก็จะไปต่อนี่นะนี่อันนี้คือท่อน้ำทิ้งของแอร์นี่ขนาด3หุ่นนะครับผมนะแต่อุปกรณ์นี่ ท่อประปาตรงนี้ จะเป็นนี่3ทาง4หุนหน้าเนี่ยเดี๋ยวนี่เวลาต่ออย่างนี้นะครับผมนะ ต่อถ้าต่อไม่แน่นมันก็จะไม่มีแรงดูดนะครับผมนะเดี๋ยวมันจะมีนะครับนี่นะ มีท่อนะครับผมนี่นะมาสวมนะครับผมนะ แล้วก็จะมาต่อนะครับผมนี่ ท่อ4หุนตรงนี้ต่อกับท่อ3หุนนี่ของท่อน้ำทิ้งแอร์ตรงนี้นะให้พอดีนะนี่เลือกอย่างไรนะครับผมนะ ขนาดของท่อนี่นะนี่4หุนเหมือนกันนะฮะด้านนอกเขาจะเท่ากันนะนี่นะเขาจะเท่ากันนะครับผมนะเขาจะเท่ากัน ท่อที่จะสวมได้พอดีนะครับผมกับ ท่อนี่3หุนนี่จะต้องเป็น4หุนแบบบางนะครับผมนะเนี่ยเพราะข้างนอกเขาเท่ากันหมดนะ เนี่ยไหนอันไหนแบบบางนะครับผมนะนี่ถ้าเป็นแบบหนานะครับผมเนี่ยเดี๋ยวจะสวมให้ดูมันสวมไม่เข้านะครับผมนี่มันสวมไม่เข้านะครับผมนะ ถ้าแบบบางนะมันจะมี บางเหมือนกันแต่ละยี่ห้อมันก็บางไม่เท่ากันด้วยนะครับผมนะนี่นะนี่แล้วดูบางแบบนี้นะครับผมนี่นะ นี่ สวมแบบนี้หลวมไปนะครับผมสวมแบบนี้หลวมไป นี่ จะต้องยี่ห้อนี้นะครับผมนี่นะครับ นี่ยี่ห้อนี้นะครับผมเนี่ยนี่ ยี่ห้ออะไรเนี่ยมียี่ห้อไหมเนี่ย <laughs> นะมียี่ห้อไหม โอเคนี่เวลาสวมนะครับผมนี่ มันจะพอดีนะครับผมนะนี่ไม่หลวมไม่แน่นเนี่ยพอหมุนได้นะครับผมนี่ในยี่ห้อนี้เป๊ะเลยนะ นี่นะได้ประกอบนี่จุด ต่อเชื่อมนี่ระหว่างนี่ ท่อ4หุนนะครับผมนะแบบบางนี่แล้วกับท่อ3หุนแบบท่อน้ำทิ้งเนี่ยนี่สวมเข้าไปนะนี่สวมแบบหมุนได้นะครับผมแต่แน่นนะครับเนี่ยนะเขาจะได้มีแรงดูดนะครับนะ แล้วถ้า ท่อสมมติลักษณะอย่างนี้นะเอาต่อแบบนี้แล้วถ้าท่อมันต่ำลงหรือมัน หรือมันเอียงอย่างนี้นะนี่ผมก็ทำนี่ข้อต่อแบบอันนี้ใส่แบบไม่ต้องใส่กาวนะครับผมนะ อาจจะมีท่าดูดหลายท่านะครับผมนะ ท่านี้ เดี๋ยวเอาท่าไหนเอาสมมุติท่านี้นะครับผมนี่ท่านี้ ท่อเขาต่ำๆหน่อยนะครับผมนะนี่นะ ก็สวมดูดได้นี่ต่ำใกล้ๆพื้นอย่างนี้ก็ อย่างนี้ก็ดูดได้นะครับผมนะนี่ อันนี้ทำเพิ่มเข้ามาอีกนะครับผมนะนี่นะ นี่นะ อันนี้ถอดได้นะครับผมนี่ แล้ว ตรงไหนดูดตรงนี้ดูดนะครับผมนี่นี่นะเครื่อง ดูดฝุ่นสวมนะครับผมแน่นะแน่นฟิตพอดีนะเนี่ยโอ้ ดูดแล้วไปเก็บที่ไหนนะครับผมนี่เดี๋ยวมีที่เก็บกันอีกนะครับผมนะ นี่นะนี่ เดี๋ยวจะ โอเคนี่ก็จะมีผมมีที่เก็บอีกนี่นะเนี่ยสวมต่อกันอย่างนี้เลยนะครับผมนะ ลมก็จะดูดออกทางด้านนี้นะครับผมนะนี่นะเดี๋ยวสิ่งสกปรกหนักๆนะครับผมนี่เดี๋ยวเขาจะหล่น นะครับนี่เขาจะหล่นลงไปนี่นะนี่ ท่อเก็บตรงนี้นะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะต่อแบบนี้นะครับผมนะนี่นะต่อปั๊บนี่เข้าแบบนี้ แล้วก็มาต่อ ข้อตรงนี้กันนะ ก็ได้ต่อนะนี่ชุดมา ต่อเชื่อมกัน เป็นแบบนี้แล้วนะครับผมนะนี่นะเนี่ยเดี๋ยวดูการทำงานอีกสักครั้งหนึ่งนะนี่นะ อันนี้ก็จะไป นี่ไปต่อกับท่อน้ำทิ้งแอร์นะครับผมนะนี่แล้วอันนี้ก็ นี่มาสวมดูดกันตรงนี้ นะครับผมนะแล้วตรงนี้นะครับผมนี่นะที่ ของหนักก็จะหล่นมาทางนี้นะอากาศก็ดึงไปทางนี้นะครับผมนี่แต่นี่พอมาถึงปลายทางตรงนี้นะนี่ ตรงนี้นะครับผมมันต้อง อุดตรงนี้ไว้นะครับผมถ้าไม่อุดเวลาดูดเขาก็ดูดทางนี้ไปแรงดูดจากด้านบนมันก็ไม่มีนะครับผมเนี่ยเดี๋ยว มาอุดตรงนี้กันก่อนนะครับนี่นะนี่เตรียมท่อไปแล้วนะ นี่นะครับผมนะสวมไปเลยนะครับผมนะสวมไปเลยนะนี่ ตรงนี้นะเดี๋ยว เอา เดี๋ยวนี่เดี๋ยวตรงนี้ จะตัดนะครับผมนี่เพื่อนี่นะ ครอบนี่นะเขาเรียกว่า ฝาปิดนี่ ฝาปิดตรงนี้นะเดี๋ยวจะตัดไว้นะครับผมนะ นี่ ต้องใช้กรรไกรตัดนี่จะได้สะดวกนะครับผมนะนี่ กรรไกรตัดท่อนะครับผมนี่ โอ้การตัดนะครับก็ต้องมี ขยับหมุน อะไรเขาเรียกว่ากรรไกรช่วยนิดหน่อยนะครับผมนะถ้าตัดตรงๆแล้วมันจะบี้ด้วยนะแล้วบางทีมันก็จะแตกนะครับผมนะโอเค เรียบร้อยแล้วครับผมนะนี่ พอได้อย่างนี้ไอ้ตรงนี้จะอุดยังไงนะฮะ เราจะอุดแบบนี้นะครับผมไม่ต้องใส่กาวนะครับไม่ต้องใส่กาวอันนี้ไม่ต้องใส่กาวนะนี่เดี๋ยวเวลาเศษผงนะครับผมนะไม่ว่าเป็นตะไคร่น้ำเป็นวุ้นๆต่างๆนะที่ความสกปรกนะเวลาเนี่ย นะ ดูดลงมาเนี่ยหล่นมาทางนี้นะเนี่ยตรงนี้เขาหนักใช่ไหมครับผมนะของหนักจะหล่นมานี่อากาศดึงไปนู่น ปิดเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะเพื่อ สิ่งสกปรกเนี่ยเขาหล่นมาตรงนี้นะก็ตรงนี้ไม่ต้องใส่กาวนะครับผมเพราะว่าเนี่ยนะ ก็จะถอดนะครับผมนี่จะได้เทสิ่งสกปรกตรงนี้ได้นะฮะแล้วก็ทำความสะอาดเนี่ยนะครับผมนี่ก็บอกดูตรงนี้กันได้นะผมนะเพราะอันนี้เนี่ยเวลาปิดตรงนี้ก็โอ้โหแน่นปึกแล้วนะเนี่ยเวลา เครื่องดูดฝุ่นนี่เขาดูดไปไอ้ตรงนี้ก็ไม่หลุดอยู่แล้วนะเดี๋ยวเขาก็จะดูดด้านบนลงมานะครับผมโอเคเดี๋ยว ไปใช้งานจริงกันดีกว่านะครับผม มาใช้ประโยชน์กันเลยนะครับนี่นะนี่ อุปกรณ์ทำความสะอาดนี่ท่อน้ำทิ้งนะครับผมนะนี่ท่อน้ำทิ้งของแอร์นี่ผมก็ได้ ต่อท่อนี่นะไปรดต้นไม้นี่นะนี่ลดปัญหานี่ น้ำเฉอะแฉะที่พื้นกันได้นะแล้วก็น้ำที่หยดทิ้งตรงนี้ก็จะได้ไปหยดรดต้นไม้กัน เดี๋ยว จะนำอุปกรณ์นะที่ทำนะนี่ เดี๋ยวไปต่อเชื่อมกับท่อน้ำทิ้งนะครับโอเค นี่นะก็ต้องถอดกันก่อนนะครับผมนี่แหมผมทำแบบถอดได้นะครับ นี่นะ ท่อ4หุนแบบบางนี่ก็จะสวมกับท่อ3หุน ได้อย่างพอดีและแน่นด้วยนะครับผมนี่นะถอดเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ นี่ จะเอาอุปกรณ์นะครับผมนี่ ถ้าลักษณะอย่างนี้นะนี่ผมทำ นี่ตัวต่อแบบถอดได้นะนี่แล้วแต่สถานการณ์นะครับผมนะจะดูดท่าไหนถ้าดูดท่านี้นะตัวนี้ไม่ต้องใช้นะครับ นี่สวมเข้าไปเลยนะครับผมนี่นะนี่ แม่ โอ้โหสวมอย่างแจ๋วเลยนะ แต่ดูแนวก่อนดูแนวก่อนแน่ อย่าสวมเลยแนวนี้นะเดี๋ยว ก็น่าจะดีเนาะเลยตรงนี้ เศษผงจะหล่นไปเลย มาคิดได้ฉับพลันแค่ไหนแค่ไหน โอเค ไหนโอเคนะแค่นี้นะสวมไม่ถึงเลยนะ นี่ดู อ๋อติดข้อติดข้อไม่เป็นไรนะติดข้อ ติดข้อก็ดูดกันได้นะครับนี่ สวมกันเลยนะครับนี่นะ โอ้โหแล้วตอนนี้ไม่ต้องจับด้วยนะไม่หล่นซะด้วยนะครับผมเปิด เครื่องดูดฝุ่นกันเลย ดูดไปถึงไหนแล้ว นะ ดูข้างล่างนี้เป็นยังไง จะดูดทางนี้แทนนะครับผมนะ มีน้ำหยดมาแล้วนะครับ เครื่องดูดฝุ่นเขาก็จะ ใช้กำลังเยอะขึ้นนะครับผมนะนี่นะ ไม่น่ามีสิ่งอุดตันอะไรมากมายนะครับผมนะโอเค โอเคนะ ปิดเครื่องดูดฝุ่นกันก่อน โอเคนะแหมไม่น่ามีสิ่งสกปรกเพราะ น้ำมันยังไม่ล้นเลยนะอันนี้คือทำอุปกรณ์เตรียมไว้ก่อนนะครับผมนะทำอุปกรณ์เตรียมไว้ก่อน ครับผมนะเนี่ยสิ่งสกปรก ก็น่าจะมีแค่น้ำนะครับผมนะเพราะว่า มันยังไม่ตันนะครับผมมันยังไม่ตัน นะครับผมยังไม่ตันอะไรกันนะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะ อ่ะก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะที่กดติดตามเป็นกำลังใจกันนะผมนะก็มีไอเดียอะไรกันใหม่ๆนะเดี๋ยวจะมาแบ่งปันกันอีกนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ